จับผู้ดีอังกฤษมาทำรถซิ่งครับ จะวิ่งไหวไหมวิ่งได้ที่หนึ่งไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับคลิปนี้ มาโอเคนะครับ ก็มาดูกันนี้ก่อนนะฮะ ก็มาที่ Buy and Sell นะครับ Aston Martin Vantage นะครับ ที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะครับผมก็ปี สองพันสิบเก้า นะคันที่อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น นะครับ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น เนาะก็กดซื้อไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาแต่งตามผมได้เลยนะครับผมแต่งตาม Dear Wick เนาะก็ตัวนี้จะเป็น Upgrade Tuning นะครับ อันดับแรกเราเข้าไป
Music licensing reimagined.
Custom Upgrade เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกที่นี่ครับ Conversion นะครับ เราจะเปลี่ยนเครื่องระบบขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ยัดเทอร์โบให้มันนะฮะ เครื่องเราจะมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ ห้าจุดสอง ลิตร บี สิบ ครับ ตัวนี้เลย ก็แต่งเสร็จสรรพอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ม้านะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวระบบขับเคลื่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนจาก สองล้อเป็น สี่ ล้อ เพื่อที่จะยึดติดได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เข้าโค้งได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รถไม่สไลด์ออกโค้งนะครับ ใช้ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ทุกคันเป็นพื้นฐานเลยก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ แล้วขับรถขับล้อหลังแล้วมันแบบสะบัดนะครับ ลองแต่งเป็น สี่ ล้อดูนะครับ
Artlist dot I O.
ตัวนี้ครับผม twin turbo นะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รอบไปอาจจะหายไปสักหน่อยหนึ่งนะ แต่ก็ถูไถได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนหน้านะครับ จะใช้ของ Forza นะครับผม Race Bumper นะครับ วิ่งหลังนะครับ จะใส่เป็นของ Forza เหมือนกันนะครับสองอันนี้จะเพิ่ม downforce แล้วก็จะทำให้รถติดถนนได้ดี แล้วก็เข้าโค้งได้ดีนะครับ โอเคแล้วก็ยางนะครับ
Music licensing reimagined.
ยางเราจะใช้เป็นยางตัวนี้นะครับ Rally Tire Compound นะครับ เพราะก็ตัวนี้จะเป็น Class เอส หนึ่ง เนาะ เราใช้แค่ยาง Rally ก็พอนะครับ เท่านี้ก็พอแล้วนะครับทำให้แต้มลดลงแล้วก็สามารถใส่ของแต่งเพิ่มแรงม้าเข้าไปได้อีกนะ ด้านหน้านะครับไม่ได้ยัดนะครับ ตัวล้อหน้านะ ล้อหลังเป็นใหญ่สุดนะครับ โอเค ล้อแม็กนะ ล้อแม็กลองหาอันที่มันนะฮะทำให้คลาสนะครับ มันไม่เกินเนี่ย มันไม่ลดเกินไปนะครับ อันนี้มันเกินไปเป็น เอส สอง ใช่ไหม เราใช้คันนี้แค่ เอส หนึ่ง นะครับ เนี่ย อันนี้ก็เกินเกินลองหาดูนะครับ อันที่มันสวยๆ แล้วก็เข้าตัวเองที่ชอบนะครับ ว่าทำให้มันเหลือ เก้าร้อย นะครับ แบบนี้ถ้าแต่งตาม ผมผมหมดแล้วนะ
Artlist dot i o.
แล้วค่อยมาเปลี่ยนแม็กนะครับ ให้มันเป็น เก้า เก้าร้อย อย่างนี้นะ ค่อยมาหาแม็กดูนะครับผม โอเค ตัวขนาดขอบนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะ อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ track width ไม่ได้ออกมานะครับ ด้านหลังออกมาสุดเลยนะครับ track width ด้านหลังออกมาสุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูระบบเกียร์กันนะครับ ระบบเกียร์เราใช้เป็น เจ็ด เกียร์นะครับ จากเดิมมันเป็น
Music licensing reimagined.
หก เกียร์ ถ้าเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับที่เปลี่ยนมานะฮะ โอเค ใช้เป็นเจ็ดเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็น race นะครับ differential ก็ race เหมือนกันนะครับ race differential ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวช่วงล่างนะครับ เบรกไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้เบรกเดิมโรงงานได้เลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน เอ่อ โช้คนะครับ จะเป็นโช้ค race นะครับ โช้ค race spring นะครับ ตรงนี้ anti-roll bar ใส่นะครับ ด้านหลังก็ใส่ anti-roll bar เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไล่เบานะครับ ไล่เบาเราใช้แค่สปอร์ตนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันกินแต้มเกินไปนะครับ อ่ะ เนี่ย ตัวนี้มันกินแต้มมากเกินไป เราใช้แค่สปอร์ตก็พอ นะครับคือตัวนี้นะครับ
Artlist dot i o.
ที่เป็นรูปลำโพงนะฮะ ดอกลำโพงนะฮะ โอเค ช่วงล่างหมดแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องนะครับ เครื่องยัดกรองอากาศสุดครับ ถังน้ำมันสุดครับ injection ครับ สุดครับ ท่อนะครับ ท่อก็สุดครับ ตัววาล์วก็สุดครับ ตัว Engine Block ก็สุดครับ
Music licensing reimagined.
เทอร์โบก็สุดนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ตัว Intercooler ไม่ได้ใส่เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วิวไฟก็ไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจูนกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปแข่งนะฮะ หน้าจูนนะครับ custom and tune เราใช้ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด นะครับ ลมยางของ Rally นะครับ ก็ทำให้เราเกาะถนนได้ดีนะครับ ปรับประมาณนี้ อ่ะ สามจุดหนึ่ง นะครับ Final Drive สามจุดหนึ่ง แล้วผมก็มาปรับแค่เกียร์เจ็ดให้เป็น ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ เท่านี้ที่เหลือก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ Alignment นะครับ ลบ ศูนย์จุดสาม ลบสอง แล้วก็เจ็ดนะครับ เท่านี้นะครับ
Music licensing reimagined.
องศาล้อนะ ความเอียงนะครับของ camber เนาะ ก็ตัวนี้ anti roll bar นะครับ จะเป็น หนึ่งกับหกห้า เป็น balance รถของทุกคันอยู่แล้วนะครับ ในเกมนี้นะ มันเหมือนมันเป็นฟิสิกส์อะไรของมันก็ไม่รู้ฟิสิกส์ Forza ฮะ <laughs> โอเค สปริงไม่ได้ปรับนะครับ แต่ damping ผมปรับเป็น แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดหก นะครับ ที่เหลือค่าโรงงานนะครับ ปรับแค่ damping สองอันนี้นะครับ Aero หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ข้างบน หนึ่งร้อยแปด ข้างล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ เบรกนะครับ ปรับไม่ได้เพราะไม่ได้แต่งมานะครับ แต่ว่าก็ต้องเบรกตั้งแต่ไกลๆเลยนะ อย่าเพิ่งไปเบรกจ้อๆครับ ต้องเบรกแต่ก่อนเส้นแดงเลยนะครับ เวลาจะโค้งนะ โอเค differential นะครับ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ ห้า ครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับการดูคลิปนี้
Artlist dot i o.
แล้วก็แต่งรถคันนี้ตามผมนะครับ โอเค สวัสดีครับ